ตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊มปตท.สาขาลี้นะเจ้าตะกี้ขับรถไก่มา เห็นมีป้ายร้านข้าวมันไก่นะเจ้าน่าจะยังเปิดใหม่ ยังบ่เกยกินในนี่เตื้อเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้ามาลองจิ้มกันนะเจ้า ร้านนี้เลยเจ้าข้าวมันไก่สามเซียน มาร้านข้าวมันไก่ต้องมาจิ้มข้าวมันไก่เดี๋ยวจะลองสั่งเมนูข้าวมันไก่มาจิ้มนะเจ้า ร้านนี้นอกจากจะมีข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดแล้วก็จะยังมีข้าวผัดกะเพรานะคะข้าวต้มเนาะแล้วก็จะมี เหมือนซุปเปอร์ตีนไก่บ้านเฮาเนาะแต่ว่าที่นี่เป็นของว่าเกาแซ่บนะเจ้าแล้วก็เร็วๆนี้จะยังมีข้าวยำไก่แซ่บเลยนะเจ้าเดี๋ยวเราไปลองจิ้มกันเลยเจ้าข้าวมันไก่เนาะ มาแล้วเจ้าเมนูของเราวันนี้สั่งตึงข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดเนาะแล้วก็กะเพราไก่ต้มกะเพราไก่ทอดนี่มีกะเพราด้วยนะเจ้ากะเพราถ้าสั่งข้าวกะเพราก็จะได้ไข่ดาวแบบนี้ไปเลยนะเจ้า50 บาทจานนี้เนาะ ราคาจะเริ่มต้นที่40 บาทนะเจ้า ได้ไซส์นี้เลยจุกๆเลย นักขนาด มาจิ้มรสชาติกันเจ้า มีตับเนาะมีเลือดแล้วก็มีไก่นะเจ้า มาจิ้มข้าวมันไก่ต้มก่อนเนาะ ไก่ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะเจ้า ไก่มีความนุ่มมาก มีจุยซี่หัวแห้งเจ้า ส่วนข้าวนี่นะคะทางร้านเพิ่นบอกว่า ใช้ข้าวหอมมะลิเลยนะเจ้ามามันบะแชะ มีความร่วน ส่วนน้ำจิ้มนะเจ้า ถ้าไผ่ชอบเผ็ดก็เติมพริกเติมขิงได้เพิ่มนะเจ้าแต่ส่วนตัวนี้ที่จิ้มตะกี้ไปนี่ชอบละรสพอดีเลยบ่ต้องปรุงเพิ่มเลยเจ้า ข้าวมันไก่สามเซียนลำขนาดเจ้าให้ทุกคนมาลองจิ้มกัน ข้าวมันไก่สามเซียนร้านอยู่ในปั๊มปตทสาขาลี้นะเจ้า ร้านเปิดตึงวันนะเจ้าอยู่ในปั๊มปตทสาขาลี้ตั้งแต่8 โมงเช้าจนกว่าของจะหมดหรือประมาณสักประมาณ6 โมง6 โมง7 โมงเย็นนะเจ้า นอกจากข้าวมันไก่แล้วจะมีข้าวกะเพราแบบนี้ด้วยนะเจ้า จะมีทั้งกะเพราไก่ต้มกะเพราไก่ทอดเนาะเดี๋ยวจะมาจิ้มกะเพราไก่ทอดกันก่อนนะเจ้า ได้นักขนาด
ชอบเปรี้ยว
เป็นกะเพราที่ถูกต้องแล้วกะเพราลำขนาด หอมเผ็ดจัดจ้านสำหรับคนที่ชอบกินรสจัดหน่อยนะเจ้า ถ้าสั่งข้าวกะเพรานี่จะได้ไข่ดาวแบบนี้เลยนะเจ้า ใครอยากกินข้าวมันไก่ลำๆมาลองจิ้มได้นะเจ้าข้าวมันไก่สามเซียนอยู่ในปั๊มปตทนี่เจ้า นอกจากข้าวมันไก่ก็ยังมีกะเพราอันนี้แนะนำเลยรสชาติเผ็ดจัดจ้านมาก เจ้านอกจากนั้นก็จะยังมีเกาแซ่บนะเจ้าเกาแซ่บข้าวต้มแล้วก็ ข้าวยำไก่แซ่บนะเจ้าเร็วๆนี้ลองมาจิ้มพอนะเจ้าข้าวมันไก่สามเซียนในปั๊มปตท ลำขนาดได้นักๆอย่างนี้เลย